รับทำคดีให้กับลูกคนรวยอยู่ดีๆ เพื่อนร่วมงานกลับมาถูกฆ่าตาย การเอาคืนแบบแผนซ้อนแผนก็เกิดขึ้น สวัสดีค่ะวันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง The Lincoln Lawyer พลิกเล่ซ่อนระทึก ก่อนจะไปชมการสปอย กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เริ่มต้นที่มิกเขาเป็นทนายความหนุ่มผู้เฉลียวฉลาดและหลักแหลม เขามักจะรับทำคดีให้กับจำเลยซะส่วนใหญ่ โดยไม่สนว่าจำเลยจะเป็นฝ่ายผิดหรือถูก ขอแค่เงินถึงก็รับทำหมด วันนี้เพื่อนร่วมงานที่ชื่อวาว ก็มีคดีหนึ่งมาเสนอให้กับเขา จำเลยชื่อว่าลูอิส เป็นลูกของคนรวย ลูอิสกำลังจะถูกขึ้นศาลในคดีทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนหนึ่ง เขาต้องการทนายด่วน มิกก็เลยตกลงรับงานนี้ แต่เขาต้องไปทำคดีอีกคดีหนึ่งก่อน เขามาหาลูกความที่ชื่อว่าแฮโล มิกมาเจรจาเรื่องเงินค่าจ้าง ประมาณว่าเงินมางานเดิน ถ้ายังไม่ได้เงินเขาก็จะถอนตัวออกจากคดีนี้ แม้จะถอนตัวไม่ได้ในทันที แต่มิกก็มีวิธีให้ศาลเลื่อนการไต่สวนออกไปก่อน จากนั้นเขาก็เดินทางไปหาลูอิสลูกคนรวยที่ติดคุกอยู่ แต่ระหว่างทางกลับมีกลุ่มฮาเล่มาขอให้เขาจอดรถ ซึ่งพวกนี้ก็เป็นพวกเดียวกันกับแฮโรลูกความของเขาคนเมื่อกี้ พวกนี้เขามาเจรจาเรื่องค่าจ้างให้กับแฮโร มิกก็ยังคงยืนยันว่าต้องได้เงินก่อนเขาถึงจะทำคดีต่อให้ พวกฮาเล่ก็เลยต้องยอมจ่ายให้กับมิก เมื่อมาถึงโรงพักและได้เจอกับลูอิส ลูอิสก็รีบอธิบายว่าเขาถูกผู้หญิงคนนั้นใส่ร้าย มิกก็เลยรีบเตือนลูอิสว่าห้ามพูดเรื่องคดีจนกว่าเขาจะประกันตัวลูอิสออกไปได้ แต่ระหว่างที่สอบถามประวัติ ก็มีนักโทษที่ชื่อว่าคอลิสเดินเข้ามาบอกมิกว่าเขาอยากได้ทนายเหมือนกัน แต่มิกได้ปฏิเสธไป เพราะเขากำลังคุยกับลูกความอยู่ จากนั้นมิกก็เดินมาเจอกับแม็กกี้ อดีตภรรยาที่เป็นทนายความอัยการ เธอยื่นเรื่องไม่ให้ลูอิสได้รับการประกันตัวในคดีนี้ เพราะตำรวจไปรวบตัวลูอิสได้ที่บ้านของผู้หญิงคนนั้น โดยมีเลือดท่วมตัว แต่เมื่อศาลพิจารณาแล้วศาลก็ให้ประกันตัวได้ แต่ต้องใส่อุปกรณ์ติดตามตัวไว้ที่ข้อเท้า จากนั้นมิกก็มาหากอเรีย สาวขายบริการที่เขาเคยทำคดีให้หลายครั้ง ครั้งนี้เธอถูกจับอีกแล้ว กอเรียขอให้มิกช่วย ให้เธอถูกส่งไปที่สถานบำบัดแทนติดคุก วันรุ่งขึ้นมิกกับแฟรงค์นักสืบคู่ใจก็มาหาลูอิสเพื่อคุยเรื่องคดี ลูอิสอยากขึ้นศาลให้เร็วที่สุด เพราะอยากให้คดีนี้จบไวๆ มิกเลยรับปากว่าจะเร่งพิจารณาคดีให้ ลูอิสยืนยันว่าเขาจะไม่ต่อรองอะไรทั้งนั้น เขาจะไม่รับสารภาพและจะไม่ยอมติดคุกทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำ มิกก็เลยถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลูอิสเล่าให้ฟังว่าเขาไปดื่มที่บาร์แห่งหนึ่ง และได้เจอกับผู้หญิงที่ชื่อว่าเลจี้ ลูอิสเข้าใจว่าเธอไม่ชอบคู่เดทของตัวเอง ก็เลยเขียนที่อยู่ของเธอใส่ทิชชู่มาให้เขา หลังจากนั้นลูอิสก็ไปตามนัด แต่เขามาก่อนเวลา เขาเห็นชายที่อยู่กับเธอก่อนหน้านี้เดินออกมา จากนั้นเขาก็เดินไปที่ห้องของเธอ เธอเปิดประตูแง้มๆให้เขาเดินเข้าไปในห้อง แต่พอหันหลังให้ เธอก็เอาอะไรบางอย่างมาฟาดที่หัวของเขาจนสลบ รู้ตัวอีกทีก็มีเกย์สองคนมาล็อกตัวเขาไว้ ตอนตำรวจมา เขาก็เพิ่งรู้ว่าเลจี้พยายามใส่ร้ายเขา ลูอิสเล่าว่าตอนที่เธอแง้มประตูให้เข้าไป เขาเห็นหน้าเธอแค่ซีกเดียว ซึ่งมิกก็วิเคราะห์ว่าเธอมีบาดแผลที่หน้าอยู่แล้ว เลยเปิดประตูแง้มๆไม่ให้ลูอิสเห็น เธออาจจะทำร้ายตัวเองหรือให้คู่เดททำให้ ทนายของครอบครัวเลยคิดว่าผู้หญิงคนนั้นรู้ว่าลูอิสรวย เธอก็เลยจัดฉากเพราะอยากได้เงินของลูอิส แต่ในบันทึกของตำรวจเลจี้แจ้งความไว้ว่า เธอเปิดประตูเพราะคิดว่าเป็นคนรู้จัก ลูอิสก็เลยบุกเข้าไปทำร้ายเธอ เธอพยายามหนีแต่ลูอิสก็จับเธอได้ และเอามีดมาจ่อที่คอ พอทุกคนเห็นรูปมีด ลูอิสก็บอกว่ามีดอันนี้ไม่ใช่ของเขา เลจี้ยังบอกกับตำรวจอีกว่าเธอพยายามสู้ และเอาขวดมาตีที่หัวของเขาจนสลบ ลูอิสก็บอกว่ามันเรื่องโกหกทั้งนั้น มิกก็เลยบอกคดีนี้มันง่ายมาก แต่ต้องให้แน่ใจว่าเรื่องที่ลูอิสเล่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริง จากนั้นสองคู่ซี้ก็มานั่งปรึกษาหารือกัน แฟรงค์บอกว่าลูอิสดูเหมือนไม่จริงใจ แต่เขาจะลองเช็คดู ในตอนเช้า แฟรงก์ก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บาร์มาให้มิกซ์ดู ในคลิปมันก็ตรงกับคำให้การของลูอิสทุกอย่าง ส่วนเรจจี้เธอก็เป็นสาวขายบริการ มิกเลยบอกว่าให้ก๊อปคลิปนี้ไว้ เขาจะเอาไปให้ทนายอัยการคนใหม่ดู เพราะมิกต้องการแฟ้มหลักฐานของอัยการ ทนายอัยการคนนี้ชื่อว่าเทส เขาเอาแฟ้มหลักฐานมาให้มิก แต่มิกกลับคิดว่าเทสน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ เขาก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดให้กับเทสดู พอเทสได้ดู เขาก็กลับไม่มีท่าทีอะไรเลย แถมยังยืนยันว่าจะไม่เปลี่ยนข้อเสนอที่อัยการเตรียมจะยื่น มิกก็เลยสงสัยว่าตัวเองพลาดหลักฐานอะไรไปหรือเปล่า มิกก็เลยมาตรวจสอบบันทึกการจับกุมที่แฟรงค์ได้มา กับบันทึกของอัยการ มันดูเหมือนกันมาก แต่รูปหลักฐานโดยเฉพาะมีดมันไม่เหมือนกัน มันเป็นมีดคนละอันกัน มิกก็เลยมาหาลูอิส และบอกว่าลูอิสโกหก เขาเอารูปมีดให้กับลูอิสดู แถมบนมีดยังสลักชื่อของลูอิสไว้ด้วย มีดในแฟ้มที่แฟรงค์ได้มา ตำรวจสับขาหลอก ให้พวกเขาคิดว่าตำรวจไม่มีหลักฐานอะไร ทั้งๆที่พวกนั้นมีหลักฐานเด็ด ลูอิสเลยบอกว่าเขาพกมีดเล่มนี้ไว้ตลอด เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ของเขาพาลูกค้าไปดูบ้าน และแม่ก็ถูกลูกค้าคนนั้นทำร้ายและข่มขืน เขารู้สึกกลัวมากก็เลยพกมีดอันนี้ไว้ตลอดเวลา วันรุ่งขึ้นมิกก็เดินมาเจอกับนักสืบเคอร์เลน นักสืบก็ถามว่าเขาได้ไปเยี่ยมมาร์ติเนสบ้างไหม เพราะมิกเคยว่าความให้กับมาร์ติเนสในข้อหาฆ่าคนตาย มิกช่วยไม่ให้มาร์ติเนสถูกประหาร ตัดสินแค่จำคุกตลอดชีวิต นักสืบเลยบอกอีก 15 ปีก็คงได้ออกมาแล้ว แต่เหยื่อสาวคนนั้นตายไม่มีวันฟื้น นักสืบเลยอยากรู้ว่ามิกหลับลงไปได้ยังไง ที่ว่าความให้กับคนชั่วพวกนั้น หลังจากนั้นมิกก็เอารูปภาพของเลจี้ที่ถูกทำร้ายมาดู และเขาก็สังเกตเห็นว่าเรจี้หน้าคล้ายๆกับดอนน่าเหยื่อที่ถูกมาร์ติเนสฆ่าตาย เขาก็เลยมารื้อข้อมูลคดี และรูปของดอนน่าบาดแผลต่างๆ คล้ายกับบาดแผลของเรจี้ มิกก็เลยนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ตอนที่เขามาคุยกับมาร์ติเนส มาร์ติเนสพยายามบอกว่า เขาไม่ได้เป็นคนฆ่าเธอ ในบาร์ที่เขาไปเที่ยวมันมีผู้ชายอีกคนนึง แต่ในตอนนั้นด้วยหลักฐานต่างๆ บวกกับคำให้การของมาร์ติเนส มันขัดแย้งกันจนฟังไม่ขึ้น มิกเลยยื่นข้อเสนอที่จะไม่ให้เขาถูกประหาร นั่นก็คือมาร์ติเนสต้องรับสารภาพ เขาจะถูกแค่จำคุกตลอดชีวิต พอนึกได้แบบนั้นมิกก็เลยตัดสินใจบินมาหามาร์ติเนสที่เรือนจำและถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้นอีกครั้ง มาร์ติเนสก็รู้สึกไม่พอใจที่มิกมาถามอะไรตอนนี้ทำไมก่อนหน้านี้ไม่ยอมถาม มิกบอกว่าเขากำลังจะแก้ไขเรื่องนี้อยู่ มาร์ติเนสก็เลยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังอีกครั้ง มิกก็เลยเอารูปของผู้ต้องหามาให้กับมาร์ติเนสดู และอยากให้มาร์ติเนสชี้ตัวชายอีกคนหนึ่งที่เขาเห็นในบาร์ พอดูรูปไปเรื่อยๆ มาร์ติเนสก็เห็นรูปชายคนนั้น ซึ่งชายคนนั้นก็คือลูอิส ลูกความของมิกในตอนนี้ มาร์ติเนสที่เห็นรูปนั้นก็เริ่มเอะอะโวยวายขึ้นมา แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าลูอิสใช่ชายคนนั้นไหม เพราะมันไม่สำคัญอะไรแล้ว เขาติดคุกไปแล้ว มิกพยายามบอกว่าเขากำลังจะแก้ไขมัน จากนั้นมิกก็มาหาแฟรงค์ที่บ้าน เขาเล่าให้แฟรงค์ฟังว่ามาร์ติเนสไม่ได้เป็นคนฆ่าดอนน่า ส่วนมีดที่ใช้ฆ่าดอนน่ามันเป็นมีดลักษณะเดียวกันกับของลูอิส มิกรู้สึกผิดมากที่วันนั้นเขาไม่เชื่อมาร์ติเนส เพราะตัวเขาเองก็ไม่เชื่อว่าเขาจะว่าความให้กับคนบริสุทธิ์จริงๆ แฟรงค์บอกว่ามิกจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าลูอิสเข้าไปในห้องของดอนน่าในคืนที่เธอถูกฆ่า แต่เรื่องนี้จะบอกตำรวจไม่ได้ บอกอัยการก็ไม่ได้ เพราะลูอิสเป็นลูกความของเขา ส่วนหลักฐานต่างๆที่มีก็ใช้ในศาลไม่ได้ เพราะเป็นเอกสิทธิ์ลูกความกับทนาย เมื่อกลับมาถึงบ้าน มิกก็นึกอะไรออกเลยโทรไปหาแฟรงค์เขาอยากให้แฟรงค์ไปค้นหาประวัติของลูอิส ตรวจสอบใบสั่งของลูอิสทั้งหมด เพราะจากเหยื่อสองคนนี้ที่มันเหมือนกันหลายๆอย่าง เขาคิดว่าอาจจะมีคดีอื่นอีก พอมิกเข้าไปในบ้าน เขาก็กลับเห็นลูอิสนั่งรอเขาอยู่ มิกก็เลยไม่พอใจที่ลูอิสเข้ามาโดยพลการ ลูอิสมันรู้ว่ามิกไปไหนมาบ้าง แถมลูอิสมันก็ยังสารภาพว่ามันเป็นคนฆ่าดอนน่าเอง ก่อนกลับลูอิสก็พูดถึงลูกสาวของมิก ซึ่งมิกก็ไม่พอใจเอามากๆ เพราะลูอิสเป็นลูกความคนแรกที่มาขู่เขาถึงบ้าน ในวันพิจารณาคดี ทางฝั่งอัยการได้วิเคราะห์ว่า คดีนี้เป็นการล่าเหยื่อ ผู้ชายคนหนึ่งทำร้ายผู้หญิงในบ้านของเธอเอง เพื่อหวังข่มขืนและฆ่า แต่โชคดีที่ผู้หญิงคนนี้รอดมาได้ ส่วนมิกก็พยายามแก้ต่างว่าผู้หญิงคนนี้เห็นลูอิสท่าทางมีเงิน ก็เลยคิดจะจับเขา ศาลก็เลยนัดพิจารณาคดีอีกครั้ง หลังจากนั้นมิกก็ได้รู้ข่าวการตายของแฟรงค์เขารีบมาที่บ้านของแฟรงค์และได้รู้ว่าแฟรงค์ถูกยิงตาย แถมเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยอีกด้วย มิกก็เลยรีบมาที่บ้านของวาวด้วยความโมโห และบอกกับวาวว่าแฟรงค์ถูกฆ่าตาย มันเป็นฝีมือของลูอิส ส่วนที่มิกได้เข้ามาทำคดีนี้ ไม่ใช่เพราะวาวเสนอเขา แต่ลูอิสเลือกเขาตั้งแต่แรก ตำรวจได้แกะรอยอุปกรณ์ติดตามตัวของลูอิสที่วาวเป็นคนใส่ให้ แต่สัญญาณเครื่องติดตามมันไม่ได้เฉียดไปที่บ้านของแฟรงค์เลย วาวก็เลยคิดว่าลูอิสไม่ได้เป็นคนฆ่า เพราะไม่มีใครหลบอุปกรณ์ติดตามตัวได้ มิกมั่นใจว่าลูอิสเป็นคนฆ่าแฟรงค์และคิดว่าวาวเป็นคนถอดอุปกรณ์ติดตามตัวออกให้กับลูอิส เพราะวาวเป็นคนเดียวที่ถอดอุปกรณ์นั้นได้ ซึ่งวาวก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ การตายของแฟรงค์มันทำให้มิกทั้งแค้นและก็เสียใจ วันรุ่งขึ้นมิกก็ได้มาเช็คระบบฝากข้อความที่โทรศัพท์ และได้รู้ว่าแฟรงค์โทรมาหาเขาก่อนที่แฟรงค์จะโดนฆ่า แฟรงค์พูดถึงตั๋วที่สามารถทำให้มาร์ติเนสออกมาจากคุกได้แล้ว ขณะเดียวกันก็มีคนมาเคาะที่ประตูบ้านของแฟรงค์ มิกเลยโทรไปหานักสืบที่ทำคดีของแฟรงค์เพื่อบอกว่าแฟรงค์ได้โทรมา และมีคนมาที่บ้านของแฟรงค์เชื่อว่าคนที่มาต้องเป็นฆาตกร ส่วนนักสืบก็ตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืน.22 ในห้อง แต่มันเป็นปืนรุ่นเก่า มิกก็เริ่มเอะใจเลยเดินไปดูกล่องที่เก็บปืน ซึ่งปืนในกล่องมันก็หายไปจริงๆ เขาก็รู้ทันทีว่าลูอิสเป็นคนเอาไป ในวันพิจารณาคดี มิกก็ยังคงมีความแค้นที่เต็มเปี่ยม แต่ก็ต้องเก็บอาการเพื่อมาทำคดีนี้ให้จบ หลังจากนั้นมิกก็ได้มาเจอกับนักสืบที่ทำคดีของแฟรงค์ พวกเขามีหมายค้นบ้านของมิก และพวกเขาก็รู้เรื่องปืนของมิก พอมาค้นบ้าน นักสืบก็ไม่เห็นปืนอยู่ในกล่อง พวกเขาก็เลยเก็บกล่องนั้นไป หลังจากนั้นมิกก็ให้ผู้ช่วยไปเช็คชื่อพยานในคดีของลูอิส ซึ่งมันก็มีชื่อของคอลิส คนที่อยู่ในห้องขังกับลูอิสในตอนแรก คอลิสมักจะชอบขึ้นศาลและแฉเรื่องในคุก เพื่อที่เขาจะได้พ้นโทษให้เร็วขึ้น แถมตอนนี้คอลิสก็อยู่ที่ศูนย์บำบัดเดียวกันกับกอเรีย สาวบริการที่มิกทำคดีให้ มิกก็เลยมาหากอเรีย เขาขอให้กอเรียช่วยอะไรบางอย่าง ขณะที่กอเรียกำลังทำความสะอาดศูนย์บำบัด เมื่อนักโทษเดินผ่านมา เธอก็ทำเนียนเข้าไปคุยกับคอริส บอกว่าเธอได้คุยกับอัยการเขต อัยการมีวิธีให้พวกเขาพ้นโทษ ในวันพิจารณาคดี เทสได้เบิกตัวพยาน นั่นก็คือเรจี้เหยื่อที่ถูกทำร้าย เธอยอมรับว่าตอนแรกเธอโกหก ที่บอกว่าเธอไม่รู้จักกับลูอิส เพราะตอนนั้นเธอกลัวและคิดว่าตำรวจจะไม่เชื่อ พอถึงคราวมิกขึ้นสอบพยาน เขาก็พุ่งเป้าไปเรื่องที่เรจี้อาจจะรู้ว่าลูอิสรวย อาจจะเคยเห็นลูอิสใส่นาฬิกาแพง หรือขับรถหรู มิกก็เลยพูดต่อว่าเลจี้เคยเห็นผู้หญิงที่ทำอาชีพเดียวกันขึ้นรถไปกับลูอิส แต่ก็ไม่เคยมีใครถูกลูอิสทำร้าย และก็ไม่เคยมีใครพูดถึงลูอิสในทางที่ไม่ดีเลย มิกเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดมาเปิด พร้อมกับวิเคราะห์ว่าเลจี้เห็นลูอิสเป็นทางออกสู่การเลิกทำอาชีพนี้ เธอพยายามปฏิเสธว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งทางฝั่งอัยการก็รู้สึกหนักใจกับคำให้การและหลักฐานต่างๆ อีกช่วงหนึ่งของการไต่สวน แม่ของลูอิสก็ขึ้นให้การในศาลพร้อมกับยืนยันว่าเธอจำมีดเล่มนี้ได้ ลูอิสพกไว้ป้องกันตัวตลอดเวลา เพราะเธอเคยถูกทำร้ายและถูกข่มขืนตอนที่พาลูกค้าไปดูบ้าน มิกกลัวมากก็เลยมีมีดไว้เพื่อป้องกันตัว เมื่อเทสได้ยินแบบนั้นเขาก็ถึงกับอึ้งและก็ไม่มีคำถามที่จะถามต่อเมื่อจบการพิจารณาคดีในวันนี้มิกก็เดินมาขึ้นรถและขอให้คนขับรถช่วยทำอะไรบางอย่างวันรุ่งขึ้นก็มีการพิจารณาคดีอีกครั้งมิกก็ให้ลูอิสขึ้นให้การลูอิสพยายามอธิบายเหตุการณ์ในคืนนั้นพร้อมกับระบายความในใจที่เขาถูกใส่ร้ายทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดซึ่งก็ดูเหมือนว่าคณะลูกขุนจะเห็นใจในสิ่งที่ลูอิสพูดเมื่อถึงคราวที่เทสต้องขึ้นซักโจทย์ไม่ว่าเทสจะงัดหลักฐานอะไรขึ้นมาหรือสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรลูอิสก็มีคำอธิบายได้ทุกเรื่องพร้อมกับย้ำว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำเทสก็เลยขออนุญาตต่อศาลว่าก่อนจะยุติการโต้เถียงเขาขอให้เลื่อนสอบไปคืนหนึ่งเพื่อจะไปพิจารณาพยานมาหักล้างวันรุ่งขึ้นมิกก็เนียนมาคุยกับพนักงานคนหนึ่งและขอดูรายชื่อผู้ถูกคุมขังในรายชื่อนั้นก็มีชื่อของคอลิสอยู่ด้วยอัยการจะให้คอลิสขึ้นเป็นพยานจริงๆเขาเลยมาหาผู้ช่วยเพื่อถามว่าเธอยื่นหมายศาลให้กับนักสืบเคอร์เลนหรือยังเธอบอกว่าเธอยื่นแล้วมิกเลยบอกให้ผู้ช่วยเตรียม standby ไว้พอเขาเข้ามาในศาลนักสืบเคอร์เรนก็สงสัยว่ามันเรื่องบ้าอะไรเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้ทำไมเขาถึงได้หมายเรียกมาเป็นพยานมิกก็เลยบอกแค่ว่าให้เขารอดูเทสก็เริ่มเบิกพยานมาหักล้างและพยานคนนี้ก็คือเคอร์ลิส เคอร์ลิสเคยถูกคุมขังอยู่ในห้องขังเดียวกันกับลูอิสและพวกเขาก็เคยคุยกันลูอิสก็รีบบอกว่าเขาไม่เคยคุยกับใครเลยตอนที่ถูกคุมขังอยู่มิกก็เลยคัดค้านเพราะพยานคนนี้ชอบพูดโกหกและด้วยเหตุผลต่างๆศาลเลยอนุญาตให้คอลิสขึ้นเป็นพยานได้มิกก็เลยขอศาลออกไปโทรศัพท์หานักสืบแต่จริงๆแล้วมิกออกมาโทรหาผู้ช่วยและนัดเธอให้มาที่ศาลตอน 10:15 น.เป๊ะพร้อมเอกสารเมื่อคอลิสขึ้นให้การเขาได้บอกว่าตอนที่ถูกคุมขังอยู่ด้วยกันลูอิสได้พูดถึงเรื่องที่เขาทำร้ายผู้หญิงพอมิกขึ้นสืบพยานเขาก็ได้รู้ว่าคอลิสเคยแฉเพื่อนร่วมคุกมาแล้ว4ครั้งคอลิสบอกว่าในตอนนั้นลูอิสยังพูดโอ้อวดว่าเขาเคยฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งและรอดมาได้ครั้งนี้เขาก็ต้องรอดเหมือนกันพอมิกได้ยินแบบนั้นเขาก็อึ้งและไม่รู้จะถามอะไรต่อลูอิสก็เลยถามกับมิกว่ามันเกิดอะไรขึ้นลูอิสบอกว่าเขาไม่เคยพูดอะไรกับคอลิสเลยขณะที่คอลิสเล่ารายละเอียดเรื่องที่ได้ยินมานักสืบเคอร์เลนก็มองมาที่มิกและก็เริ่มเข้าใจสถานการณ์ในสิ่งที่มิกกำลังจะสื่อนักสืบได้เดินออกจากห้องพิจารณาคดีเมื่อถึงเวลาตามนัดผู้ช่วยของมิกก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมเอกสารมิกได้พูดถึงคดีเก่าที่คอลิสเคยให้การปรักปรำผู้ร่วมห้องขังคอลิสไม่เคยถูกดำเนินคดีในเรื่องให้การเท็จเพราะมันเป็นข้อตกลงระหว่างเขากับอัยการและครั้งนี้ก็เช่นกันที่อัยการเตรียมให้คอลิสขึ้นให้การปรักปรำลูอิสหลังพักพิจารณาคดีศาลก็ได้ตำหนิเทสที่เอาผู้ต้องขังเคยให้การเท็จขึ้นมาเป็นพยานหลังจากนั้นแม่ของลูอิสก็มาคุยกับมิกมิกบอกว่าผู้พิพากษาจะตัดสินเองว่าจะปล่อยตัวจำเลยแม่กับทนายก็ดีใจที่ลูอิสจะพ้นผิดด้วยความสงสัยลูอิสก็เลยเข้ามาคุยกับมิกถึงเรื่องที่คอลิสรู้เรื่องที่เขาฆ่าผู้หญิงก่อนหน้านี้ได้ยังไง มิกเลยบอกแฟรงค์อาจจะเป็นคนพูด มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูอิสฆ่าแฟรงค์เมื่อพิจารณาคดีอีกครั้ง ทางอัยการก็ได้ถอนฟ้องจำเลยศาลก็เลยปิดคดีนี้ แม่ของลูอิสก็มาขอบคุณมิก มิกได้กระซิบบอกกับลูอิสว่าเขาต้องการปืนคืน แต่ความดีใจของพวกนั้นมันก็อยู่ได้แป๊บเดียว นักสืบก็เข้ามาจับกุมลูอิสในข้อหาฆาตกรรมดอนน่า ซึ่งลูอิสมันก็แค้นมาก มิกได้เข้ามาคุยกับลูอิสว่าเขาช่วยให้ลูอิสพ้นคดีทำร้ายร่างกายของเรจี้ตามที่ตกลงแล้ว ส่วนคดีฆาตกรรมดอนน่าก็ให้เขาไปหาทนายใหม่เอง แม่ของลูอิสก็โมโหมากที่เรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อมิกกลับมาที่รถ คนขับรถก็เอาปืนมาให้มิก เพราะก่อนหน้านี้มิกใช้ให้คนขับรถไปหาซื้อปืนมาให้เขา พอกลับมาถึงบ้าน มิกก็ได้รู้ว่าลูอิสถูกปล่อยตัวแล้ว เพราะหลักฐานมันไม่เพียงพอ เขาก็เลยบอกให้แม็กกี้พาลูกไปอยู่ที่บ้านของน้องสาวก่อน หลังจากนั้นมิกก็โทรหาวาว ให้วาวช่วยเช็คพิกัดของเครื่องติดตามตัวของลูอิส ในสัญญาณบ่งบอกว่าลูอิสกำลังไปที่บ้านของแม็กกี้ มิกก็เลยรีบขับรถไปที่นั่น เขาได้นั่งรอลูอิสอยู่ที่หน้าบ้าน พอลูอิสมามันก็เดินเข้าไปคุยกับมิก และบอกว่ามิกปกป้องครอบครัวไม่ได้ทุกวันหรอก มิกบอกว่าเขาจะทำจนกว่ามาร์ติเนสจะเป็นอิสระ และลูอิสถูกประหารชีวิตด้วยข้อหาฆาตกรรม ลูอิสก็เลยท้ามิกว่าทำไมไม่ยิงเขาตอนนี้ มิกก็พูดแค่ว่าคงไม่ต้องถึงมือเขาหรอก และทันใดนั้นพวกฮาเล่ก็เข้ามารุมทำร้ายลูอิส มิกเลยบอกกับเพื่อนฮาเล่ว่าเอาแค่เข้าโรงพยาบาลไม่ต้องให้ลงโลง เมื่อกลับมาถึงบ้านมิกก็ต้องตกใจที่ได้มาเจอกับแม่ของลูอิสอยู่ในบ้านของเขา เธอไม่พอใจที่ถูกมิกหลอก ซึ่งมิกก็บอกว่าเขาต่างหากที่ถูกหลอกมาตั้งแต่แรก มิกจะทำให้ลูอิสโดนจับในข้อหาฆ่าดอนน่ากับแฟรงค์ แต่แม่ของลูอิสบอกว่าลูอิสไม่ได้เป็นคนฆ่าแฟรงค์ เพราะคนที่ฆ่าแฟรงค์ก็คือเธอเอง เธอชักปืนขึ้นมายิงมิกจนล้มลงไป แต่มิกก็ใช้ปืนยิงสวนกลับไปได้ หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาล มิกก็ได้รู้ว่ามาร์ติเนสพ้นโทษแล้ว ส่วนลูอิสก็จะได้รับโทษประหารชีวิต ระหว่างทางพวกฮาเล่ก็มาล้อมรถให้เขาจอดอีกครั้ง พวกนั้นอยากให้มิกทำคดีให้กับแฮโลอีกครั้ง เพราะแฮโลถูกจับอีกแล้ว มิกก็เลยบอกจะทำคดีนี้ให้ฟรี เพื่อตอบแทนที่พวกนั้นช่วยเขา ไว้ครั้งหน้าค่อยเรียกราคาหนักๆ หนังเรื่องนี้ก็จบลง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ